สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว การออกกำลังกายของคนที่ว่าไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับ คือนานๆได้ออกทีนะครับ เราก็ เริ่มเลยนะครับ กดปุ่มสตาร์ทก่อน คือนานๆเรา ออกกำลังกายทีนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องค่อยๆไปนะครับ ก็คือตอนนี้เราก็เดินเดินออกกำลังกาย คือค่อยๆไป ดู เริ่มจากตอนนี้นะครับ อาจจะใช้เวลาการเดิน ดูเวลาแล้วการออกกำลังกายเนี่ยอาจจะใช้เวลาสัก20 นาที หน่อยๆนะครับ มันจะได้ร่างกายจะได้โอเคหน่อย ตอนนี้นะครับ แล้วนี่เริ่มจากแรกๆเลยนะครับ ใช้แค่1พอวัน คราวนี้1แล้วเราก็บวกเพิ่มไป คือบวก speed เพิ่มไปนะครับ ตอนนี้ speed 2นะครับ ก็ยังใช้เดินเดินไปเรื่อยๆนะครับ การเดินออกกำลังกาย แต่เราก็เอา เราไม่เอา ที่ผมเดินออกกำลังกายส่วนใหญ่ถ้าเกิดจะให้พอดีนะครับ ก็ ประมาณ 2 รอบสนามฟุตบอลนะครับ 1 รอบสนามฟุตบอลเนี่ยก็ประมาณ 400 เมตร 400 เมตร ก็ วิ่งไปก็ประมาณสัก2รอบกว่า2รอบครึ่ง1 โล 2 โลเงี้ยประมาณอย่างนั้น แต่ก็เราก็เอาเวลาไปที่ตั้งครับ ประมาณสัก 20 นาที 25 นาที แต่เราก็ speed เบาๆไปก่อน แต่ถ้าประมาณสัก 10 นาทีขึ้นไปแล้วเนี่ย เราก็อาจจะ วิ่ง วอร์มวิ่ง เหนื่อยวิ่งเหยาะๆไป ตอนนี้ก็ เราก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ค่อยๆเดินไปนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ความเร็ว speed ระดับ2ก่อน มันก็ยัง เดินได้ เรื่อยๆครับ อันนี้ก็ เวลาก็ผ่านไป2 นาทีแล้ว การออกกำลังกายก็อย่างที่ผมว่านะครับ ก็ประมาณสัก 20 นาที 25 นาที ถ้าร่างกายยังไหวนะไม่ไอ้นั่นก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวก็ลองดูนะครับวันนี้หลังจากผมไม่ได้ ออกกำลังกายมานาน ก็ วันนี้ก็ ลองออกกำลังกายดูว่าครั้งแรกเนี่ย ของเดือนนี้เลยก็ได้ครับ ก็ ถือว่าเป็นการอัดคลิปครั้งแรกการออกกำลังกาย วันนี้ เดือน มกราคมนะครับ 2564 วันนี้วันที่ 27 นะครับ 27 วันนี้วันพุธนะครับ ถือว่าเรามารีวิว มา การออกกำลังกายกัน เบื้องต้น ตอนนี้ก็ถือว่า วอร์ม เริ่มได้เข้าที่เข้าทางละ ตอนนี้ speed คือ 2 นะครับ เดี๋ยวอาจจะเพิ่มสัก 2.5 ตอนนี้เราก็ยังเดิน ขึ้นมาอีกหน่อยครับ ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายเบื้องต้นนะครับเราก็อย่าหักโหมมาก เพราะนานๆเราออกกำลังกายทีถ้าบางทีนะครับ การออกกำลังกายเนี่ยออกทีแล้วหักโหมเนี่ยบางทีการที่จะได้ประโยชน์เนี่ยโอ้โหร่างกายอาจ เกิดอุบัติเหตุได้เกิดนู่นเกิดนี่เกิดนั่น เกิดเขาเรียกว่า หัวใจ หรือว่าความดันนะครับ ตอนนี้นะครับผ่านไป4 นาทีแล้ว อันนี้ความเร็วยัง 2.5 อยู่นะครับ เครื่องนี้เขาก็จะบอกระยะทางว่า เราเดิน ไปหรือว่าออกกำลังกายใช้ระยะทางเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้อยู่ในช่วงระยะทางที่ จะ 150 เมตรแล้วเห็นไหมครับแป๊บเดียวบางอย่างเราค่อยๆไปมันก็ไปของมันเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ ความเร็วที่ speed 3แล้ว ตอนนี้ก็อาจจะเป็นการเดินเร็วขึ้น เพราะว่าการวอร์มร่างกายเมื่อกี้ ร่างกายเราได้เริ่มปรับสภาพแล้วนะครับ ปรับสภาพแล้ว อันนี้ก็อาจจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมาหน่อยนึง แต่ว่ามันก็เริ่มเข้ามาถึง เขาเรียกอะไรนะ ครึ่งของสนามละ เวลาผ่านไป5 นาทีครับ โอ้โหตัวนี้ เวลาผ่านไป เขาเรียกอะไรนะรวดเร็วเหมือนโกหก ตอนนี้5 นาทีผ่านไปแล้วนะครับ เดินออกกำลังกาย ตอนนี้ speed คือ3เห็นไหมครับตอนนี้ผ่านไปแป๊บเดียวเนี่ย ครึ่งรอบสนามฟุตบอล เห็นไหมครับบางอย่างที่ว่าเราทำไม่ได้เนี่ยถ้าเกิดเราค่อยๆไปเนี่ย มันก็ทำของเราได้เหมือนกัน นะครับตอนนี้เลยครึ่งรอบสนามมาแล้ว ตอนนี้จาก speed 3แล้ว เราก็เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อย เป็น 3.5 นะครับการเดินเริ่มเร็วขึ้นแล้ว นะครับ เราก็ถ้าเราไม่หักโหมมากเราก็ถือว่าเป็นการเดินเร็วเดินจ็อกกิ้ง หรือเดินเร็วไปเรื่อยๆตอนนี้ ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย แบบเบาๆครับ ตอนนี้6นาทีผ่านไปแล้ว คือถ้าเกิดว่า เราไม่ค่อย ได้ออกกำลังกายเนี่ย ตาเราหรือว่าจิตใจเราเนี่ยจะพะวงกับเวลา ว่าเวลามันเท่าไหร่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไม่คิดมากไม่เครียดมาก เราก็ไม่ต้องดูเวลาฮะ ดูอะไรเพลินๆไป คิดอะไรเพลินๆไปแล้วก็เดินไป เรื่อยๆแล้วเดี๋ยว เวลาเรากลับมาอีกทีเอ้า มันจะถึงเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันครบรอบเราแล้วหรืออะไรเงี้ย แต่ก็ถ้า นานๆเราเดินออกกำลังกายทีเราแนะนำนะครับอย่าหักโหม เราก็ต้องค่อยๆไปของเราไปเรื่อยๆ เรา เอาตัวเราเป็นที่ตั้งนะครับว่าร่างกายเราไหวแค่ไหน การออกกำลังกายก็คือการทำให้ตัวเราพร้อม พร้อมที่เราจะทำงานหรือทำ อะไรต่างๆในชีวิตประจำวันต่อไปนะครับ ตอนนี้ถือว่าก็เราเดินเร็ว ที่ผมออกมา รีวิววันนี้ครับก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าการออกกำลังกายเป็นเพื่อนกับเพื่อนๆอีกหลายคนนะครับที่ว่า คิดอยากจะออกกำลังกาย ผมก็นานๆออกทีนะครับ เดือนนี้ครับ ตั้งแต่ต้นเดือนมาจนถึงเนี่ยปลายเดือนเนี่ยเพิ่งเดินออกกำลังกายครั้งแรกโอ้โห คิดนานเหมือนกันครับว่า จะออกดีหรือไม่ออกดีครับ แต่สุดท้ายก็เอ้า ไหนๆจะออกกำลังกายแล้ว ก็เปิดรีวิวมั่งซะเลย ว่า เผื่อเพื่อนๆอยากจะชอบมันนะครับ ว่าออกกำลังกายแล้วเป็นยังไง ดูซิว่าเป็นยังไงการออกกำลังกายนะ ใช้ยังไงบ้าง ก็ลองให้เพื่อนเรามากดดูครับ ถึงไม่กดดูก็เปิดกดฟังเสียงไปก็ได้ ว่า แป๊บๆเนี่ยเอ้าดูเวลาครับเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะ1รอบสนามแล้ว แต่ความเร็วยัง 3.5 อยู่ นะครับ เนี่ยแป๊บเดียว ผ่านเวลาไป8นาที กว่าละเดี๋ยวผมจะเพิ่มจากสปีดจาก 3.5 เป็น 4 นะครับ เอาละครับ ลงเวลาของมันก็ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ ตอนนี้ รอบที่1จบไปแล้วครับ ตอนนี้ก็คือผ่านไปละ เขาเรียกว่าอะไรนะ400 เมตรนะครับจบไปละ อันนี้ขึ้นรอบสนามที่2การออกกำลังกายเราก็ อย่าหักโหมนะครับ เราก็ต้องวอร์มค่อยๆเดินไปอย่างเงี้ยครับ เดินไปเรื่อยๆ แล้วเดินออกกำลังกายไปคิดไปเรื่อยๆครับ อย่างเราไม่คิดอะไรมากก็เพื่อร่างกายของเรา การออกกำลังกายคือให้ร่างกายเราพร้อม ถ้าเกิดเรานั่งเฉยๆอยู่เฉยๆไม่ได้ออกกำลังกาย ร่างกายไม่ขยับเขยื้อน มันก็จะเสียศูนย์เปล่าไป วันวันหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆมันก็มีผลดีกับทางร่างกาย อย่างบางคนเขาบอกว่าการออกกำลังกายเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย วันละครึ่งชั่วโมง แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราทำไม่ค่อยได้ เพราะว่าส่วนใหญ่เราทำงานนะครับเนาะ เราก็ได้แค่นั่ง แล้วก็เดินไปเดินมา แต่ถ้าการเดินออกกำลังกายหรือการ ออกกำลังกายเนี่ยในการใช้ลู่วิ่งอย่างเงี้ย มันก็คือ เหมือนกับว่า ใช้การเดิน และการวิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็จะดีกับร่างกายของเรา นะครับ อันนี้ เอาไปของเราเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ เราบอกไว้แล้วว่าแคลอรี่ เราใช้ไปแล้ว ประมาณ48แคลอรี่ ตอนนี้ผ่านไป รอบหนึ่งจะครึ่งแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเริ่ม ตอนนี้ speed อยู่ที่4แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเริ่ม ให้ใช้ speed เริ่มแรงขึ้นละ ร่างกายเขาเรียกว่าร่างกายเริ่ม จะอยู่ตัวแล้ว อาจจะใช้ ความเร็วที่มันเร็วขึ้นมาอีกหน่อย เดี๋ยวผมจะกดนะครับใช้ speed 5 แต่ว่าถ้าเกิด แนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดเริ่มใหม่เนี่ย เอาจาก speed 1ไป2แล้วก็ไป5ก็ค่อยๆไปของเรื่อยๆนะครับ แต่ดูแล้วเนี่ยผมว่า ร่างกายผมเนี่ย speed 5เนี่ยมันก็จะเริ่ม เร็วไปละ ผมอาจจะผ่อนเหลือสัก 4.5 ถ้าสัก 4.5 เนี่ย ร่างกายก็น่าจะพอไหวครับเพราะว่านานๆเราได้เล่น ถือว่าโอเคนะครับวันนี้ก็ การออกกำลังกายเนี่ย ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว13 นาที แล้วก็ตั้งเป้าไว้ว่าประมาณสัก 20 นาทีในการออกกำลังกายในวันนี้ แต่ก็ลองดูครับถ้าร่างกายไม่ไหวแล้วก็จะพอ แต่ถ้าไหวแล้วก็จะไปถึงครับ มาช่วยกันครับว่า วันนี้วันแรก มันจะไปถึง20 นาทีหรือไม่ เราก็ไปของเราเรื่อยๆครับตอนนี้ ถ้าวิ่งคงไม่ไหวเราก็ต้องเดินไปอย่างนี้ครับแต่ก็ speed ก็ดูว่าไม่แรงเกินไปครับ speed อยู่ที่ 4.5 ไปของเราเรื่อยๆครับ ตอนนี้รู้สึกว่าพยุงตัวได้แล้ว นะครับตอนนี้ผ่านไปแล้ว15 นาทีผ่านไปแล้ว เอาละ อันนี้ถ้าแบ่งเป็น4ส่วนเนี่ยผ่านไปแล้ว3ส่วน ความหวังก็อยู่แค่เอื้อมของเราครับ เราก็ค่อยๆไป คือคนเราถ้ามีเป้าหมายแล้วมันต้องไปถึงครับ บางทีคิดได้แต่ไปไม่ได้ แต่ถ้าการออกกำลังกายของเราเนี่ยคิดได้ 20 นาที แต่เราไม่ให้มันหนักเหนื่อยกับร่างกายเรามาก แล้วก็ ตัวเรามาก ไหวครับไหว อย่างนี้ไหวครับ คือบางคนนะครับ จุดแรก จะเริ่มยาก เริ่มยากก็คือการที่เราจะเริ่มออกกำลังกายนี่ยาก กว่าจะคิดได้กว่าจะทำได้เนี่ย คิดแล้วคิดอีก แต่สุดท้ายถ้าเกิด เราทำปุ๊บนะครับ มันก็ทำได้ กับอีกที่หนึ่ง ก็คือจุด ที่เราจะจบ เราคิดว่าจะจบตรงไหนในการออกกำลังกาย คิดไว้ว่ามีเป้าหมายบางคนอาจจะจบแป๊บเดียวอะไรเงี้ย ผมว่าเป้าหมายผมคือ 20 นาที 20 นาทีเนี่ย ดูซิว่าเราจะไปถึงไหม แต่ เราดูแล้วไปถึงแน่นอนครับ เพราะว่าเราไปของเราเรื่อยๆ เพราะว่าถือว่าไม่เร่งรีบ ไม่สปีดนาน ไม่เร็ว ถือว่าเราจะค่อยๆไปครับอย่างนี้ ไปเรื่อยๆของเรา เราแข่งกับใจเราเองไม่ต้องแข่งกับคนอื่น แต่ถ้าอย่างบางคนเนี่ยเขาฝึกมานานแล้วเขามีทักษะ เขาก็จะใช้เวลานานกว่านี้ แต่อย่างผมเนี่ยไม่ค่อยมีทักษะครับ นานๆที คิดแล้วคิดอีกกว่าจะลง ได้ ลงได้ปุ๊บก็ เอาละ คิดว่าจะจบตรงไหนอีก เนี่ยนะครับ แล้วก็คิดไว้ว่าเราจะจบ ที่เวลา 20 นาที เรามาดูครับตอนนี้ เวลาผ่านไปแล้ว 17 นาที 17 นาทีครึ่ง เราก็วิ่งไว้แล้วประมาณ 2 รอบสนาม 2 รอบสนามฟุตบอลนะครับ ระยะทางก็ประมาณ 1 โล หน่อยๆ อันนี้ก็ถือว่า โอเคครับสำหรับ การออกกำลังกาย สำหรับคนนานๆออกที แล้วสำหรับ การ จะจบเนี่ยไม่ใช่ว่าหยุดปุ๊บแล้วจบเลยนะครับ เราต้องกะระยะดีๆด้วยก็คือ จบเนี่ย ตอนเนี้ย เราใช้สปีด 4.5 นะ เราต้องค่อยๆจบไป ตอนนี้เวลา 18 นาทีแล้วก็จาก 4.5 เราก็จะเหลือ 4 นะครับ สปีด 4 ลดลง ก็ถือว่าเบาครับ เริ่มผ่อนละ เขาเรียกว่าทำให้ร่างกายเริ่มผ่อนลง ร่างกายก็เริ่มผ่อนนะครับ เราก็ยังเดินไปเรื่อยๆของเรานะครับ แล้วก็ไปของเราเรื่อยๆอย่างนี้ครับเดินไปเดินไป การเดินออกกำลังกาย นะครับ อันนี้ก็ นาทีสุดท้าย ก็จาก4เราก็จะปรับให้เหลือ3แล้วก็ไปของเราครับค่อยๆไปละ ตอนนี้ก็คือเหลืออีก ครึ่งนาที สปีดก็คือ3แต่เราดูเวลาแล้วนะครับ เหลืออีก15วิสุดท้าย แล้วตอนนี้ มันก็ จะครบเวลาละ แล้วก็คือเป้าหมายแล้วคือ20นาที ตอนนี้ก็คือ20นาทีแล้ว แต่เราก็เป้าหมายแถมเราก็คือให้ครบของเขาเรียกอะไรนะ ไอ้รอบที่3ไอ้ speed ที่3เนี่ยครับ รออีกหน่อยครับ ว่ามันจะครบ3รอบคือตรงไหน อันนี้คือเราทำเป้าหมายแล้วจบละ คือ20นาทีละ เราก็จะรออีกหน่อยครับ ว่าให้ครบ3รอบ เราก็จะรออีกแป๊บหนึ่ง ถ้าเราครบ3รอบปุ๊บเราก็จะเบาจาก3เหลือ2จาก2ปุ๊บแล้วเราก็ เหลือ1 1ก็จบ ตอนนี้ครับครบ3รอบละที่ว่าเราทะลุทุกอย่างแล้วครับ ทำภารกิจสำเร็จ จาก3แล้ว เราก็จะปรับเหลือ2ไม่ใช่ว่าปรับปุ๊บเลิกไปเลยจาก2ปุ๊บเราก็ต้องปรับลดเหลือ1จาก1ปุ๊บ จบครับผม สรุปว่าวันนี้เราใช้เวลาไปประมาณ20นาทีอีกนิดหนึ่ง ก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับ รับชมการออกกำลังกายในวันนี้ครับขอขอบคุณครับผมก็ขอขอบคุณครับ